อุ้ยในหัวเด็กยังมีเหาในใจเจ้ายังบ่มีไผ
อ้ายบ่เบื่อติมาทุกมือทุกเว้นนี่โอ้ย
บ่เบื่อดอกจ้ะเพราะว่าน้องบัวสวรรค์คือดวงใจของอ้าย
โอ้ย เทิบเนี่ยแม่
เดี๋ยวเพ่งหยัง
เห็นบ่ถือของมันหนักไปเว้ย
มาเดี๋ยวข่อยซอย
บ่ต้องสิถือเอง
เอาหน้าน้องบัวคนงามของอ้ายให้อ้ายถือนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าน้องบัวถือนี่มือของน้องบัวนี่ สิด้านได้เด้
เอา ถือโหลดอยากถือก็ถือเอา
น้องบัวจ้ะ อ้ายไม่ยังจะบอก
เอาจับให้ยังปล่อย
อ้ายฮักเจ้าอีหลีได้นี่
อ๋อ ฮักก็ฮักก็มาจับได้ล่ะ
ฮักคือปลาร้าฮักไห้น่ะนะ
โอ๊ยสิกลับบ้านแล้วออกมา
เอา ไปเดี๋ยวอ้ายไปส่ง
บ่ต้อง
เดี๋ยวอ้ายไปส่ง ของหนักได้นี่
โอ้ก็ปล่อยนั่นล่ะเดิน
โอ้
ทางเนี่ย
ไอ้หนอ สาวบ้านไหนงามจังวะ
บ้านนี่ ใส่นี่เฮียบ่มา หัวหรือบ่นี่
นึกว่าสิบ่มาซะแล้วน้องบัวสวรรค์ของอ้าย
ใส่ล่ะบอกว่าสิพาน้องไปสวนสนุกนะแม่ มีแค่เถียงหน้ากับต้นตาล มันสิไปม่วนจังใดล่ะ
ม่วนใดตัวเนาะ มองเนี่ย มีทั้งหมาหมุน ทั้งชิงช้าสวรรค์เลยเด้ น้องบัวสิได้ขึ้นสวรรค์แต่ข้าวนี่ล่ะ เอาเลยบ่ เอาเลยบ่
น้องขอถามเด้อ
เป็นหยัง
มักน้องอีหลีบ่
มักอีหลีตัวเนาะ คันบ่เชื่อ ขอให้กินข้าวต้มติดคอตายเลย
น้องแนวนั้น
หยัง
เดี๋ยวตาย เอ้า ซื้อตั๋วมองใดล่ะที่ได้เข้าไปเล่นสวนสนุกนำกันนะ
เดี๋ยว อ้ายสิพาไปซื้อตั๋ว
เฮ้ยสวยเลยนะอ้ายโอ้ยคืออดอยากให้ไปไหนนี่โอ้ยโอ้ยอ้ายจ๋าโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าย
มึงจ่ายกูมาหลอบวงเลยตามสัญญาแล้วก็ต้องเลี้ยงเรากูนำ
บักอันนี้ก็ท่วงแต่เงินกูบักห้านี่
โอ้บ่ได้แล้วแต่เงินเรื่องทอง
ซุ่มกูนี่แพ้พนันมึงแดงไหนวะ
คนต่อไปอยากให้เผด็จศึกไผซุ่มสูบอกกูมาโหลดเดี๋ยวกูจัดให้
บักจิกาก มึงนี่เนาะสิไปกินเขาเบิร์ดทั้งหมู่บ้านเลยบ่ฮะ แล้วมึงคือมึงสิถิ่มน้องบัวสวรรค์มึงบ่เสียดายเขาติฮะ
นี่ไผ ดิไผ ฟัง สโลแกนประจำโตกูนะ เย่แล้วเท่ บทซ้ำสองเว้ย แม่ยิ่งอ่ะ มีหลายกว่าฝูงแย่แม่นบ่เพื่อน
โอ้ แมนก็ได้วะ
โอ้ มาโซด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 สักกึบนะ
โซนแกโซนแกโอ้ ย แสบแหบคอนะ
กินคอแห้งแบบนี้เว้ยวางไหน
แต่สิว่าไป ก็มีอีกคนหนึ่ง โคตรงามเลย
ผู้ใดว่าโม
น้อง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  น้องซื้อบีเป็นบ่จ้า
จ้า ไอ้ายคุณจักซื้อน้องได้จังใดนี่
โอ้ยผู้ได้กับหูจักทั้งนั้นแหละคนงามป่านนี้
นี่หยังบ่จ้ะ
อายเห็นว่าแถวเนี่ยมันเปรี้ยวนะจ๊ะแล้วก็ย่านน้องบีเป็นอันตรายนำ อายก็เลยอาสาสิมาย่างเป็นหมู่นะจ๊ะ
แต่ว่าอ้ายซื้ออหยังนี่
อ๋ออายซื้อเอ็ดครับ
อ้ายแอด
เป็นผู้ชายที่หล่อแล้วก็ใจดีที่สุดในหมู่บ้านนี้เลยจ้ะ ว่าแต่น้องบีสิกำลังสิไปไสจ้ะ
น้องสิไปหาแย่ไข่มดแดงจ้ะเพราะว่า
แย่ไข่มดแดง
น้องมักกินไข่
มากินไข่มดแดงน้ำปะนี่ เดี๋ยวไอ้สิไปซอยแง่ไข่มดแดงเด้อ
แย่แห้งบ่จ้ะ
โอ้ยไอ้ มักเลยล่ะแง่ไข่มดแดงน่ะ
อ๋อตั้งสั้นก็ได้ มักบ่จ้ะ
โอ้อ้ายเพิ่งหูได้ดิว่าน้องบีเป็นคนซ่าดีขนาดนี้ป้า
มาเลยอ้ายสิเฮ็ดให้
ด เอามาเลยมาเลยเอาเลยเอาเลยโอ้ย
อยู่ซื่อๆได้อล่ะ
โอ้ยหนอบ่ให้อายดิ้นไปใส่เลยมันบ่จ๊ะ ฮะ นุ่มแนวเยอะ นุ่มแบบนุ่มใหญ่เอาอันนี้ยังไงนี่
ได้บ่นี่ มักบ่
โอ้ มักจ้ะเส้นใหญ่ๆฟาดมันเลยจ้ะฟาดอายแห้งๆเฮ้ย
มักบ่ มักบ่จ้า
โอ้ โอ้
มักบ่
โอ้ย
มักบ่จ้า
โอ้น้องบีอายบ่ไหวแล้วน้องบี
มักบ่จ้า
อายบ่ไหวแล้ว
เดี๋ยว
หืม
ยังบ่เสร็จ
เอา ยังอีก อายบ่ไหวแล้วดิโอ้ย โอ้ย
ยังบ่เสร็จจ้ะอายมันสิเสียวกว่านี้
อัน มันสิแยกตาน้องเด้นี่โอ้ย
มันสิเสียวกว่านี้
โอ้ยโอ้ยหนาวหนาวหนาวโอ้ยเหนียวเดี๋ยวโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนอ มาเลยน้องบีจัดมาเลยนี่ของยังมาเล่นจัดมาเลย
ค่ะแป๊บเดียวจ้า
ยังละบัดนี้ ปาด
อย่าฟ้าวหลายสิจัดให้งามๆเลย
โอ้ หยดเทียนเลยเป็นบ่ โอ้ย
อย่าฟ้าวจ้าอาย
โอ้ยน้อง
อะ
โอ้ย โอ้ย
มันเป็นจังใดอาย
เฮ้ย โอ้ยว่าบ่แม่แล้วอีบี
เป็นจังใด มันเป็นจังใด
มึงเห็นยังกูนี่ฮะไป
มึ
กูเลยดิ
งเนี่ย
โอ้ยแสบแสบโอ้
มึงก็เฮ็ดจังซี่
โอ้ยแสบแสบ
เฮ็ดจังซี่
โอ้ โอ้
แม่มึงคือนิ้วตาย
โอ้ โอ้
เป็นจังใด
โอ้ยเจ็บเว้ยปล่อยกูถอดกูยอมแล้วกูขอโทษ
บ่
กูสิบอยแล้ว
เฮ็ดจังซี่
โอ้ยโอ้ยปล่อยกูนะ
มึงตายมึงตาย
โอ้
เอื้อย ข่อยแก้แค้นให้เอื้อยแล้วเด้ออยากให้เอื้อยได้เห็นตอนมันห้องเสียงหลง
เป็นจังใด
ห้องยังกับหมาเองเลยอะ
ขอบใจหลายๆเด้อ น้องฮัก สิมาตั๋วกินตับฟรีๆบ่ฮู้สิแล้ว ว่าอีบัวน่ะเป็นจังใด เป็นตาหัว
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%เพราะเราใช้สารสกัดจากสมุนไพร ที่มีคุณสมบัติช่วยลดคอเลสเตอรอลและใช้ซูคราโรสที่ไม่เพิ่มน้ำตาลในเลือด นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่